ทุกครั้งที่พวกคุณเข้ามา raid บนแผนที่นอร์ดิกพวกคุณมีเป้าหมายเป็นอะไรกันล่ะครับ บางคนอาจจะตอบว่าต้องการปืนอาวุธดีๆที่ได้จากผู้เล่นอื่น หรือบางคนอาจจะตอบว่าแค่มาไล่ยิงผู้เล่นเอาสะใจไปงั้นแหละ แต่สำหรับผมที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วเนี่ย เป้าหมายก็คงมีไม่กี่อย่าง
ให้อะไรมาให้ปะ
ไม่ว่าจะเป็นปืนดีๆ หรือไอเทมมูลค่าสูงเพื่อนำไปขาย
เชี่ย
ทำไงได้ล่ะครับ ถ้าเรามีเงินอะ <laughs> อะไรอะไรมันก็เป็นไปได้
อื้อหือ ข้างล่างเลยอ่ะ
วันนี้เนี่ยตัวผมเองจะพาทุกคนมาดูประสบการณ์ เจอไอเทมมูลค่าสูงจากพื้นที่ในแผนที่นอร์ดิก ส่วนใหญ่แล้วถ้าหากพวกผมเกิดที่ฝั่งขวาสุดของไซต์ก่อสร้าง การเดินเฉียงขึ้นมาบนเนินไม่กี่ร้อยเมตร ก็ทำให้มาถึงสถานที่ดังกล่าวได้แล้ว และในครั้งนี้ก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาต้อนรับผมในขณะที่กำลังเดินขึ้นเนินมา เหตุการณ์ในตอนนี้เรียกได้ว่าตึงเครียดสุดๆ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าเนี่ย พวกผมไม่รู้เลยว่าที่กำลังยิงกันอยู่ ใครคือบอทหรือใครคือผู้เล่นกันแน่ เราเลยตัดสินใจรอจนกระทั่งสถานการณ์เริ่มคลี่คลายลง จนมั่นใจว่าศัตรูที่เหลืออยู่ข้างหน้าเนี่ย เหลือน้อยที่สุดแล้ว พวกผมจึงเปิดฉากสอยทีละตัวจนกระทั่งทุกอย่างเงียบลง และมั่นใจว่าปลอดภัยที่สุดแล้ว ต่อจากนี้พวกเราได้ย้ายตำแหน่งกันขึ้นมาบนดาดฟ้าของสถานี เพื่อจุดยุทธศาสตร์ที่ดีขึ้นในการต่อสู้และการมองเห็นศัตรู
แฝงเหรอวะทำไมมันแต่งตัวเหมือนบอทเลยวะ เอ้ยเดี๋ยวกูเห็นละกูเห็นละเห็นละวิ่งอยู่ในป่า155 155
แต่ไม่ทันไรเนี่ย ตัวผมเองก็ได้สังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่าง ขยับอยู่ในป่า มันใช้เวลานานอยู่ครู่หนึ่งจนกระทั่งมันวิ่งออกมาให้เราได้เห็น
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตายเหรอวะ ทำไมอยู่ๆมันลงไปนอนเลยวะ ตายละตายละ140
หลังจากนั้นเราได้ทำการค้นทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เพื่อหาของมีค่าให้ได้มากที่สุด และทันใดนั้น เพื่อนผมมันก็ดันไปค้นเจอกุญแจในเสื้อแจ็คเก็ตเข้า บอกตามตรงครั้งแรกที่ผมได้ยินเนี่ย ผมก็คิดไปแล้วว่าคงเป็นกุญแจธรรมดาราคาถูกๆ แต่จนกระทั่งผมได้ไปเห็นกับตัว
เท่าไหร่วะเนี่ย ไอ้เหี้ย200,000ไอ้เหี้ย220,000บ้าโอ้ เหี้ย
เสร็จแล้วเพื่อนผมได้รู้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันบอกว่ามันได้ยินเสียงเท้า เดาว่าน่าจะอยู่แถวๆตีนเนินทำให้เราทั้งคู่เนี่ยตระหนักได้ว่าเรากำลังเก็บของมูลค่าสูงมากอยู่ และถ้าหากไม่รีบออกให้เร็วที่สุด ไอเทมมูลค่าสูงนี้อาจจะตกไปอยู่ในมือผู้เล่นอื่นก็ได้
เออกูไปละกูไปละ เออ 250,000
สถานีเคเบิลคาร์สถานที่ที่อยู่เหนือสุดของแผนที่นอร์ดิก โดยปกติแล้วเนี่ยเรามาที่นี่ก็เพื่อฟาร์มอาวุธจากบอทเท่านั้นนะครับ และในตอนนี้ผมกับเพื่อนได้มาถึงสถานีเคเบิลคาร์เป็นที่เรียบร้อย ขณะที่ตัวผมเองกำลังสังเกตดูบริเวณรอบๆเพื่อหาศัตรู และทันใดนั้น ผมก็ได้สังเกตเห็นบอท2ตัวกำลังเดินขึ้นบันไดไปยังศูนย์กลางของตัวสถานี ผมกับเพื่อนได้ตกลงกันว่าจะแยกกันไปคนละทางเพื่อเข้าเคลียร์พื้นที่ ตัวผมเองที่ได้ใช้ปืนคาร์บายติด scope อยู่แล้ว ได้ออกมาส่องจากอีกฝั่งหนึ่งเพื่อช่วยมันในการควบคุมสถานการณ์ จนกระทั่งสถานการณ์เริ่มสงบลง และเราทั้งคู่ก็เริ่มมั่นใจว่าบอทที่อยู่ที่นี่ถูกจัดการกันจนหมดแล้ว
เรียบร้อย มาละมาละบอทมากันละ ไหนอะ
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ได้เข้ามา loot ในตัวอาคารทั้งหมด จนกระทั่งตู้เซฟ cooldown จบลง
ไปโอ้ยเหี้ย โกคิว ลูกบากลูบิกทอง50,000 50,000แดน 50,000
ผมได้เปิดตู้เซฟแล้วพบกับสิ่งนี้ หลังจากที่ผมเจอไอเทมมูลค่าสูงขนาดนี้เนี่ย อยู่ดีๆ เพื่อนผมมันก็ได้พูดขึ้นมาว่า เจอคนวิ่งอยู่บนเขา3ตัว ทำให้เราทั้งคู่เนี่ยเกิดอาการขี้ขลาดกันขึ้นมาทันที และได้ตกลงกันว่าจะออกจาก map กันที่สถานีเคเบิลคาร์นี้เลย
โอเคโอเค59ตอนเนี้ย50ละ
สถานการณ์ในตอนนี้เนี่ย พวกเราไม่กล้าแม้แต่จะส่งเสียงกันเลย ถ้าไอ้3ตัวที่เพื่อนผมพูดถึงมันมีอยู่จริง และถ้าเกิดว่ามันลงมาที่นี่เนี่ย ด้วยจำนวนที่มากกว่า เราอาจจะต้องเสียทุกอย่างให้กับพวกมัน และถ้าหากเหตุการณ์ที่กล่าวมาเกิดขึ้นจริง นั่นหมายความว่าในรอบนี้เราจะต้องกลับบ้านมือเปล่ากันแน่ๆ ทำให้เราทั้งคู่ได้นั่งรอเวลา จนกระทั่งเสียงปิดประตูดังขึ้น
กูลอยอีกละ ลูกบากรูบิกทอง 61,000 61,000
รอบนี้เนี่ยเรากลับมากันที่สถานีสื่อสารกันอีกครั้ง ในขณะที่เราทั้งคู่กำลังเดินขึ้นไป สถานการณ์เนี่ยดูจะต่างกับรอบแรกอย่างสิ้นเชิง มันดูเงียบสงบมาก และเราทั้งคู่เนี่ยก็ได้ยินเสียงบอทคุยกัน และทันใดนั้นพวกมันก็เริ่มสังเกตเห็นเราและเปิดฉากยิงทันที
เอาละ
รอบนี้เนี่ยเราทั้งคู่ได้จู่โจมเข้าไปที่สถานี และจัดการกับบอททุกตัว จนกระทั่งสถานการณ์กลับมาเงียบสงบเหมือนเดิม เราได้ทำการ loot ของในตัวอาคารแต่โชคร้ายหน่อยที่ในรอบนี้ เราไม่ได้เจอของมีค่าอะไรเลย หลังจากที่ loot ในตัวอาคารเสร็จแล้ว พวกผมได้ออกมา loot ตามศพบอทที่ยิงไว้ตั้งแต่ตอนแรก
<laughs> ปีเฮียอะไรวะเนี่ยวิทยุทหาร20,000แดน
เสร็จแล้วเราทั้งคู่ได้ตกลงกันว่าจะมาดักคนที่ทางออกตรงเขื่อน ไม่นานนัก เหยื่อรายแรกของเราก็มาถึง เพื่อนผมได้ทำการรัวปืนจากในตัวอาคารทำให้ร่างดังกล่าวที่กำลังวิ่งมาเนี่ยนอนแน่นิ่งไป ส่วนผมรับบทอีแร้งตอมศพ เจอไอเทมที่ค่อนข้างมีมูลค่าหลายชิ้นในตัวศพเลย
เชียแดน ถังแก๊ส7,000
เสร็จแล้วผมได้กลับเข้ามาในตัวอาคาร ไม่นานนัก เหยื่อรายที่สองของเราก็ตามเข้ามา
ใช่วะ มันยิงกูมันยิงกูมันยิงกู มันจะเอากู มันตายยัง <laughs> สัตว์ จะไม่ได้กิน กูยังเชื่อเลยวะเหี้ย
แต่โชคร้ายหน่อยที่ในรอบนี้เนี่ยผมเป็นคนที่โดนล็อกเป้า แต่ก็เป็นเพื่อนผมคนเดิมที่ทำการแก้สถานการณ์นี้ไว้ได้ทัน โดยการฌาปนกิจเหยื่อด้วยโมโลตอฟทั้งหมด2ขวด ไม่การดักจุดออกของเราในครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จเลยทีเดียว
แดนดักเขื่อนดีวะ ฮะ คิดว่าไงถ้าเราจะดักเขื่อน เห็นละเห็นละเห็นละอยู่ข้างในใช่ปะ มันหลบมันหลบ หลับ สวย เพื่อน เพื่อนมันนะ โอเค เอาสัก20มีถึงปะ เออเอานี้เป็นคลิปน้ำกันโอเคเหี้ย เพราะเคเบิลมันสั้นนะ เสียงมาจากไหนวะเนี่ยเชี่ยละ ลุมยิงอะเมื่อกี้โคตรชอบเลยวะฉากเมื่อกี้ เฮ้ยต้องอยู่ในนี้มันจะทึบๆไว้ข้างนอกอะ เฮียเดี๋ยวไม่เห็นข้างล่างอีกอะ นู่นนู่นนู่นเห็นละเห็นละเห็นละ มาละ195 195เฮ้ยเดี๋ยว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 กูด้วยกูด้วย ถึงไหนแล้ววะ โอเค หลับ ให้อะไรไปให้ปะ เชียแหละ เห็นละ ตรงไหนวะแดน อื้อหือ ข้างล่างเลยอ่ะ โอ้เฮีย นูบกายซะด้วยเฮียกูโดนนูบยิงเหรอวะ โมซิน โอ้โหมันบดให้ข้างล่างแล้วไปข้างล่างไปข้างล่าง เนินเขาเลยอะ โอ้โห เออช่างมันช่างมัน วันนี้ก็รับมาเยอะแล้วแหละ <laughs> เสียไปบ้างเถอะ